สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของ volleyball นะครับ ทางสมาคมนะครับได้ประกาศรายชื่อ 14 ผู้เล่น ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะลุย volleyball เนชั่นส์ลีกนะครับ 2023 ในสัปดาห์ที่ 3 นี้อ้าวเราก็มาไล่เรียงกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ริเบโร่นะครับ ประกอบไปด้วยปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ซึ่งเป็นกัปตันทีมด้วย คนที่ 2ครับเป็นสุภัตราไพโรจน์นะครับทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวในสนามที่ 1 และสนามที่ 2 นะครับ ส่วนเซตเตอร์ครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ 1 ผู้เล่นก็คือโสรยาพรหมล่านะครับ เข้ามาแทนสิริมามานกิจ ส่วนอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของเราก็คือพรพันธ์เกิดปราดนะครับ หลังจากที่มีคลิปการฝึกซ้อมนะครับ ก็ดูอาการของพรพันธ์ก็เกือบจะ 100%นะครับ ก็คงจะสร้างความสุขให้กับคนไทยนะครับ ที่จะเข้าไปชมไปเชียร์และก็ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ในตำแหน่งบีหลังครับเป็นของพิมพิชยากกรำและก็ธนัชชาสุขสด 2 ผู้เล่นคนสำคัญนะครับ 2 คนนี้ก็ติดมาตลอดเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยทีเดียว ส่วนในตำแหน่ง MB ครับมีด้วยกัน 4 คนนะครับ และก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นด้วย 1 คน นั่นก็คือทิชากรบุญเลิศครับ ที่เข้ามาแทนในตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนอีก 3 คนก็คือทัดดาวนึกแจ้งนะครับ คนที่ 2 เป็นหัตถยาบำรุงสุข และคนที่ 3 เป็นจรัสพรบรรดาศักดิ์ครับ และในตำแหน่งของหัวเสาครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งตำแหน่งครับก็คือสุทัตตาเชื้อวูหลิมนะครับ ก็เข้ามาแทนออมสินนะครับ ส่วนอีก 3 คนครับ ก็เป็นขาประจำอยู่แล้วนะครับ และก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของไทย คนแรกครับเดอะแบกของทีมคือชัชชุออนโมกศรีครับ และที่ขาดไม่ได้อีกคนนึงก็คืออัชรพรคงยศนะครับ นี่ก็คือผู้ที่ปิดทองหลังพระอีกคนหนึ่งและก็วิภาวีสีทองนะครับ ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับว่าทั้ง 14 คนนี้จะทำผลงานได้ดีสักแค่ไหนนะครับ ในบ้านของตัวเอง รับรองครับว่าทุกคนนะครับเล่นเต็มที่แน่นอนนะครับสำหรับผู้เล่น ส่วนกองเชียร์นะครับก็เชียร์ให้เต็มที่นะครับ ก็ขอให้มีความสุขในการชมการเชียร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับ แล้วก็ทั้งโค้ชผู้จัดการทีมแล้วก็ทีมงานนะครับ ก็ทำงานหนักด้วยกัน ก็หวังว่าผลงานจะออกมาได้ดีนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ